อนอยู่ โอเคมาเอาใหม่ทุกคน นี่เราคัดออกมาเลย edit edit cut มาค่ะทุกคนเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราจะมาสอนใหม่นะคะ ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะมาทำบัตรกันค่ะทุกคน ก่อนอื่นก็ select ออก selection ตรงนี้ไว้แล้วก็ edit cut ออกมา แล้วก็กดเป็น create new form นี่เราจะได้เหรียญมาอันนึง แล้วก็ลงสีเหรียญ สีที่เราจะใช้เป็นสีทองละกันสีทอง星が降る夜と眩しい朝がแล้วก็จากนั้นเราก็ลงสีพื้นค่ะ สีพื้นเหรียญก็เป็นประมาณนี้ เป็นเหรียญอันเล็กๆแบบพิกเซลพิกเซล僕の方が
หายไปครึ่งชั่วโมง
นี่เราก็ได้เหรียญแล้วทุกคน
สักครู่นะครับ
แล้วก็ selection นะคะ แล้วก็กด edit แล้วก็ register material กด image ค่ะ แล้วก็จากนั้น มันจะขึ้นอย่างนี้มาให้เราตั้งชื่อ มันคือเหรียญนะ มันคือเหรียญที่เราตั้งชื่อว่าเหรียญหอยรอ เอีย เอีย หอยรอเอียยอ เหรียญ เสร็จแล้วจากนั้นก็ติ๊ก tip shape แล้วก็เลือกที่ลง choose save location เราเซฟตรงบัตรนะคะ แล้วก็ใส่แท็กเพื่อหาง่ายขึ้น พิมพ์ว่าเหรียญ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็รอมันเซฟแป๊บหนึ่งโอเค มันเซฟเสร็จแล้วจากนั้นเราไปหา ชึบ delete ก่อน เมื่อกี้สอนพลาด เรามาเลือกตรง แล้วหาบัตรจุดๆ บัตรวงกลม หาบัตรวงกลมอย่างนี้นะคะ จากนั้นกดคลิกขวา คลิกขวานะคะ คลิกขวา แล้วก็ Duplicate Sub to Duplicate Sub to นะคะ กดเข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อ หอรอเอีย ยอ เหรียญ แล้วก็กดตรงนี้ เพื่อตั้งรูป เอารูปอะไรมาตั้งก็ได้ อันนี้เอาเป็นรูปหน้าเขามาตั้งนะ โอเค แล้วก็จะมีบัตรใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวเขาไปลากไปที่ที่มันเห็นง่ายๆก่อน มันจะมีบัตรใหม่ขึ้นมา อย่างนี้ แล้วก็ให้เรากดตรงรูปประแจ ก้มก่อน ก้มก่อน รูปไขควงประแจหรือไขควงสักอย่างนึงไอ้ไขควงมันแหลมๆอันนี้ประแจ กดเข้าไปแล้วก็กดตรงบัตรทิปนะคะ แล้วก็กด Material แล้วก็กดตรงรูปกระดาษแล้วก็หาคำว่าเหรียญ นี่เจอคำว่าเหรียญแล้ว แล้วก็กดโอเคเข้าไป นี่มันก็จะมีเหรียญขึ้นมา แล้วก็กด Spray Effect นะคะ นี่ Spraying Effect กดติ๊กถูกข้างบน แล้วก็มาลองดูกันว่าบัตรที่เราใช้เนี่ย บัตรที่เราทำขึ้นมามันใช้ได้หรือเปล่า ลองมาดูกันดีกว่า วิบัตรที่เราทำมันใช้ได้ทุกคน ขยายก่อน อ้าว ขยายบัตรกดตรง ขยายบัตรเราคงต้องวาดใหญ่กว่านี้ <laughs> ขยายบัตรเราคงต้องวาดใหญ่กว่านี้นะคะทุกคน แต่ที่สำคัญคือเราได้บัตรมาแล้ว แล้วก็ลบอันเก่าออก Ctrl Z Ctrl Z ทิ้ง Ctrl Z ทิ้ง แล้วก็แยก layer ไว้ อ้าว นี่ยังลบโอเค นี่แล้วก็จะได้ทองมา เหมือนถั่วมากกว่า อันนี้ชอบถั่ว ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่แล้วก็จะได้ทอง coin ทองภาษาอังกฤษนะคะ coin ออกเสียงดีๆนะ coin ถ้า corn ก็จะเป็นข้าวโพด ถ้า coin coin ก็จะเป็นเหรียญ แล้วก็ เราสามารถมาแก้ไขตรงนี้ได้ เราไม่เอาสเปรย์และเราจะเอาให้มัน drop แทน มันติดกันอย่างนี้คือมันจะเป็นริบบิ้นนะคะ ribbon อยู่ไหน ribbon หา ribbon ก่อน ให้โดนเททุกทีเล่นมือถือก็คอยเน็ตไม่มี นี่ตรงนี้มันเป็นริบบอนนะคะ มันจะติดกัน เนี่ยถ้าติ๊กริบบอนไว้มันจะติดกันอย่างนี้เลย แต่ถ้าเราไม่ติ๊กริบบอน มันจะยังไงดี อธิบายไม่ถูก ริบบอนมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบเหมือนเราทำผ้า นี่มันจะขาดอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กริบบอนมันก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้ นี่ หมุนตรงนี้ ไม่ริบบอน เราจะเป็นสเปรย์แทน สเปรย์ไหน spraying อุ้ย กดเกิน กดเกินก็กดไหลย้อน มันอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนเหรียญเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนถั่วมากกว่าตอนนี้ ถ้าใครอ่านเว็บตูนเรื่องนี้ก็ มันคือเหรียญนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าว่าจะสอนอะไรนะคะ